หลวงพ่อเกษม รู้สึกเธอจะยั่วเราจนวินาทีสุดท้ายเลยนะ เอาสิมีอะไรจะพูดก็ยั่วอีก ก็ว่าเสียให้หมด ไปแล้วจะได้ไม่พูดไม่ได้ยั่ว หลวงพ่อดำพูดประชด ก็ยั่วหลวงพ่อแล้วผมมีความสุขนี่ครับ แต่เอาเถอะถ้าหลวงพ่อไม่สบอารมณ์ผมก็จะหยุดพูดหยุดยั่ว จะเปลี่ยนเป็นถามแทน ผมขออนุญาตถามนะครับ เธอจะถามอะไรก็ถามได้เลยเราอนุญาต คือผมจะถามเรื่องผีดิบครับ ในภูมิสามสิบเอ็ดเราเขาจัดไว้ในภูมิไหนครับ แต่ที่แน่ๆคือต้องเป็นทุคติภูมิอย่างแน่นอน เธอคิดว่าภูมิไหนดีล่ะ อาจารย์ย้อนถาม ถ้าให้ผมคิด ผมก็จะคิดว่าอยู่ในภูมิอสุรกายครับ เธอมีเหตุผลอะไรจึงคิดเช่นนั้น เพราะทุคติภูมิหรืออบายภูมิ ก็มีอยู่แค่สี่ได้แก่นรกเปรตอสุรกาย และเดรัจฉาน ผีดิบไม่จัดอยู่ในนรกหรือเปรต เพราะพวกสัตว์นรกและพวกเปรตเป็นโอปปาติกะ ส่วนพวกผีดิบมีร่างกายเป็นกายเนื้อ แต่เป็นกายที่ไม่มีวิญญาณครอง จึงไม่ใช่สัตว์เดรัจฉาน วิญญาณจะเข้าร่าง เพราะตอนที่ออกไปหากินเท่านั้น ผมจึงจัดพวกเขาไว้ในภูมิอสุรกาย หลวงพ่อว่าผมพูดถูกไหมครับ เธอคิดว่าเธอคิดถูกหรือเปล่าล่ะ หลวงพ่อในป่ายั่วบ้าง ผมก็คิดว่าผม คิดไม่ผิดหรอกครับ ถ้าเป็นหลวงพ่อหลวงพ่อจะคิดอย่างไรครับ เราก็คงคิดอย่างที่เธอคิดนั่นแหละเพราะความจริงมันเป็นอย่างนั้น แล้วเราก็ไม่เคยคิดอะไรที่ผิดไปจากความจริง ครับทีนี้ผมก็หมดสงสัยแล้วเห็นจะต้องกราบลาหลวงพ่อไปก่อน และผมจะมาทำการบ้านส่งนะครับ ท่านกราบอาจารย์สามครั้งแล้วจึงเดินหายเข้าไปในป่า หลวงพ่อเกษมเพิ่งส่งน้ำเสร็จ ครั้นเห็นภิกษุอคันตุกะเดินมา ก็รู้ด้วยวรปัญญา ว่าอคันตุกะรูปนี้ไม่ใช่ธรรมดา เพราะถ้าท่านเป็นพระธรรมดา ลูกศิษย์จะไม่ยอมให้เข้ามาโดยง่าย อย่างน้อยเขาก็ต้องมาเรียนให้ท่านทราบเสียก่อน ท่านมิได้รับแขกมานานแล้ว เพราะคนที่มาน้อยคนนัก จะมาขอธรรมะ ส่วนใหญ่จะมาขอหวย ประชาชนคนไทยชอบเล่นหวยกันเหลือเกิน มีทั้งหวยรัฐบาลที่ถูกกฎหมาย และก็หวยเอกชนที่ผิดกฎหมาย ซึ่งตำรวจปราบแล้วปราบอีกก็ยังไม่หมดไม่สิ้น เลยต้องทำเอาหูไปนาเอาตาไปไร่เสียบ้าง ท่านพระครูคุกเข่ากราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้งแล้วกล่าวว่า ผมพระภิกษุเจริญทิตธรรมโม จากวัดป่ามะม่วงมากราบหลวงพ่อครับ พระครูเจริญกำลังเดินธุดงค์ อยู่กับหลวงปู่เทพโลกอุดรนั่นเอง หลวงพ่อเกษมพูดเหมือนกับรู้จักท่านและอาจารย์ของท่าน หลวงพ่อรู้จักผมกับหลวงพ่อดำเหรอครับ คุณคิดว่าผมรู้หรือเปล่าล่ะ ผู้อาวุโส ย้อนถาม คงรู้นะครับและที่สำคัญ หลวงพ่อรู้ว่าหลวงพ่อดำคือหลวงปู่เทพโลกอุดรซึ่งเรื่องนี้ผมเองไม่ค่อยแน่ใจ สงสัยอยู่เหมือนกันว่าท่านต้องเป็นหลวงปู่เทพโลกอุดร และผมก็สงสัยมากไปกว่านั้น สงสัยว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรหรือ คือพระอุตระซึ่งเป็นพระธรรมทูตที่พระเจ้าอโศกมหาราชส่งมาเผยแผ่พระพุทธศาสนา ยังดินแดนสุวรรณภูมิ เมื่อปีพุทธศักราช สองร้อยสามสิบสี่ ใช่ไหมครับ ถามตรงกับข้อสงสัยของท่านพระครู ทำไมหลวงพ่อทราบ ภิกษุวัยสี่สิบห้ารู้สึกแปลกใจ ทำไมผมจะไม่ทราบล่ะ แต่พระธรรมทูตที่พระเจ้าอโศกมหาราช ทรงส่งมายังดินแดนสุวรรณภูมิ มีสององค์นะครับหลวงพ่อ ผู้อ่อนวัยกว่าท้วง ถูกแล้ว ท่านมากันสององค์ องค์หนึ่งชื่อพระโสนะ พระธรรมทูตองค์นี้ท่านไปเผยแผ่ในพม่า ส่วนพระอุตระท่านเผยแผ่ในไทย ทุกวันนี้ท่านก็ยังอยู่กับพวกเรา แต่คนเห็นท่านยาก เพราะท่านจะไม่ให้ใครเห็นนอกจาก บุคคลผู้นั้นจะมีบุญวาสนาจริงๆ คุณเป็นผู้ที่มีบุญวาสนามากนะ ขอบคุณครับ เอหลวงพ่อครับ ผมแปลกใจอยู่เรื่องหนึ่ง คือก่อนผมมา ผมถามหลวงพ่อดำซึ่งบัดนี้ผมแน่ใจแล้วว่าท่านคือหลวงปู่เทพโลกอุดร ผมถามท่านว่าหลวงพ่อ รู้จักท่านหรือเปล่า ท่านตอบว่าไม่รู้จัก แต่ทำไมหลวงพ่อรู้จักท่านล่ะครับ ผมชักงงซะแล้วสิ สมภารวัดป่ามะม่วงรู้สึกกังขา พระอรหันต์จะพูดปดได้อย่างไรกัน หลวงพ่อเกษมรู้ความคิดของภิกษุอคันตุกะจึงกล่าวว่า ไม่ต้องงงที่ท่านบอกว่าผมไม่รู้จักท่าน ท่านหมายถึงว่าผมไม่เคยเห็นท่าน ท่านตอบคุณไม่ใช่หรือว่าที่ท่านไม่รู้จักเพราะท่านกับผมไม่เคยเห็นกันและกัน พระอรหันต์ไม่พูดปดหรอก คุณอย่าคิดว่าพระอรหันต์จะพูดปด นั่นสิครับ แหม พระอรหันต์พูดปดไม่ได้ แต่พูดให้คนงงได้ ผมงงไปหมดแล้วล่ะครับเนี่ย อย่าเพิ่งงง เอาละ คุณมาเหนื่อยๆนิมนต์สรงน้ำให้สบายกายสบายใจก่อน แล้วค่อยมาคุยกัน ท่านชี้ไปที่ตุ่มน้ำลายมังกรใบใหญ่ที่ตั้งอยู่หน้าห้องสุขา ขอบพระคุณครับ ผมชักรู้สึกเหนียวตัวอยู่เหมือนกัน ไม่ได้สรงน้ำมาสามวันแล้ว นี่ถ้าเป็นพราหมณ์ เขารับรอง บาปท่วมตัวเลยทีเดียว พวกพราหมณ์เขาต้องต้องอาบน้ำล้างบาปกัน เขาว่าบาปกรรมที่ทำสามารถล้างออกได้ด้วยน้ำ บาปที่ทำตอนเช้าล้างออกตอนเย็น บาปที่ทำตอนเย็นล้างออกตอนเช้า เขาจึงอาบน้ำล้างบาปกันวันละสองครั้ง เช้า เย็น ถ้าน้ำสามารถล้างบาปได้จริงพวกกุ้งหอยปูปลา มันก็บริสุทธิ์กว่าพวกเรานะครับหลวงพ่อ เพราะมันอยู่ในน้ำ นั่นสิ ที่พราหมณ์มาถามพระพุทธเจ้าว่า ศาสนาของพระองค์มีการอาบน้ำล้างบาปหรือไม่ พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า มีการล้างบาป แต่ไม่ได้ใช้น้ำ ศาสนาของเราใช้ศีลล้างบาป คือมีศีลเป็นน้ำ มีศรัทธาเป็นท่าน้ำไปอาบ พระองค์ไม่เคยขัดคอใคร ใครเขาว่าอย่างไรก็ไม่ทรงขัดเขา แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ทิ้งหลักการของพระองค์ คุณก็เหมือนกัน เวลาไปสอนชาวบ้าน ก็อย่าไปขัดใจเขา เขาจะว่าอย่างไรก็อย่าไปขัด ขณะเดียวกันก็ต้องยึดหลักของเราไว้ ถึงคุณจะบริสุทธิ์หลุดพ้นแต่คนที่อิจฉาริษยาก็ยังมี คุณจะต้องผจญกับพวกนี้จนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่ง พวกมิจฉาทิฏฐิเนี่ย มีทุกยุคทุกสมัย อย่าเพิ่งหมดกำลังใจเสียก่อนล่ะ ครับหลวงพ่อ ผมจะอดทนจนกว่าจะตาย จะใช้กรรมให้หมดเพราะชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของผมแล้ว กรรมของคุณหนักมากนะ แล้วคุณจะต้องใช้ เพราะไม่มีใครเข้ามาทำให้คุณ คุณเป็นคนทำก็ต้องชดใช้ด้วยตัวคุณเอง ผมดูแล้ว คุณต้องเผชิญกับปัญหาทุกด้านเลย ในที่สุดก็สามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงได้ คุณเป็นนักต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมมาก ผมขอชมเชย หลวงพ่อก็เป็นนักสู้ที่ยิ่งยวดนะครับ สู้กับโรคภัยไข้เจ็บ ผมได้ยินมาว่าหลวงพ่ออาพาธเป็นมะเร็งในกระดูก แต่หลวงพ่อสามารถข่มเวทนาได้ นั่งคุยกับผมได้เหมือนกับว่าไม่ได้เจ็บป่วยอะไร ผมชื่นชมในความอดทนของหลวงพ่อครับ คนเรามีกรรมต่างกันนะคุณ เอาละคุณไปส่งน้ำเถอะ เดี๋ยวผมจะเตรียมน้ำปานะถวาย หลวงพ่ออย่าลำบากเลยครับ ผมเกรงใจ ไม่ต้องเกรงอกเกรงใจอะไรหรอก ธรรมเนียมไทยเราต้องต้อนรับขับสู้ ผู้มาเยือนมีท่านสอนไว้ว่า เป็นธรรมเนียมไทยแท้แต่โบราณ ใครมาถึงเรือนชานต้องต้อนรับ ทั้งน้ำท่าตามมีและตามเกิด ให้เพลิดเพลินกายากว่าจะกลับ คุณไม่ได้เคยได้ยินหรือ เคยครับ เมื่อเคยก็ไม่ต้องเกรงใจ ไปเถอะ ตามสบายนะ ท่านพระครูจึงกราบท่านสามครั้ง แล้วลุกออกมาเพื่อส่งน้ำ สมภารวัดป่ามะม่วงใช้เวลาส่งน้ำสิบกว่านาที กรองผ้าสามผืนเรียบร้อย แล้วจึงกลับมานั่งที่เดิม หลวงพ่อเกษมไม่ได้ลุกไปไหน หากเบื้องหน้าท่านมีน้ำผลไม้วางอยู่สองแก้ว นิมนต์ฉันน้ำปานะ พูดพร้อมกับส่งแก้วบรรจุน้ำผลไม้ให้ ส่วนอีกแก้วหนึ่ง ท่านฉันเป็นเพื่อนอคันตุกะ ท่านพระครูเริ่มตั้งคำถามในใจ หลวงพ่อองค์นี้จะต้องเป็นพระอภิญญาอย่างแน่นอน ดูเถอะ นั่งอยู่เฉยๆก็มีน้ำมะนาวมาวางอยู่ตรงหน้า แสดงว่าท่านต้องเสกมา เพราะถ้าลูกศิษย์เอามาถวายก็ต้องนำมาถวายแก้วเดียว คิดดังนี้แล้วก็ยกแก้วขึ้นดื่ม อย่าไปสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆเลย คืนนี้คุณพักที่นี่ก็แล้วกัน มีเรื่องจะคุยกับผมไม่ใช่หรือ แล้วไหนจะต้องทำการบ้าน ส่งหลวงปู่เทพลูกอุดรอีก กว่าจะเสร็จก็ค่อนรุ่งกระมัง หลวงพ่อเกษมพูด เพราะรู้จุดประสงค์ในการมาของท่านพระครู สมภารวัดป่ามะม่วงจึงพูดออกตัวว่า หลวงพ่อล่วงรู้ความคิดของผมทุกอย่าง แบบนี้ผมก็เขินแย่สิครับ จะเขินไปทำไม ผมไม่มีเจตนาจะพูดให้คุณเขิน เพียงแต่พูดให้คุณสบายใจเท่านั้น เอาละทีนี้คุณมีอะไรก็ว่าไป หลวงพ่อครับ ทำไมหลวงปู่เทพโลกอุดรท่านจึงไม่มาพบหลวงพ่อ ทำไมท่านรู้จักหลวงพ่อทั้งที่ไม่เคยพบกัน ก็คุณเรียนท่านว่าหลวงพ่อในป่าไม่ใช่หรือ ในเมื่อท่านเป็นพระในป่าก็แสดงว่าท่านชอบอยู่ป่า จะให้มาอยู่ในวัดท่านไม่มาหรอก เหตุนี้ท่านจึงไม่มากับคุณ ส่วนที่คุณสงสัยว่าทำไม จึงรู้จักผม ก็ขอตอบว่าท่านรู้จักพระสงฆ์ทุกรูป ในโลก ที่ทำการบ้านเรื่องผมส่งท่าน ผมก็จะทำการบ้านเรื่องท่านฝากคุณไปส่งด้วย คุณมีกระดาษดินสออยู่ในย่าม เอาออกมาจดการบ้านผมด้วย ท่านพระครูจึงหยิบกระดาษและดินสอออกมาจากย่าม แสงตะเกียงค่อนข้างริบหรี่หากท่านก็ใช้แสงแห่งปัญญา ซึ่งสว่างไสวกว่าเข้าช่วย พร้อมแล้วครับนิมนต์หลวงพ่อบอกการบ้านครับ การบ้านของผมมีชื่อว่าคาถาบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดร พอผมนึกถึงท่านคาถานี้ก็ผุดขึ้นในใจ ผมไม่ได้เป็นผู้รจนาหรอก มีคนเขารจนาไว้นานแล้ว อยู่ๆก็ผุดขึ้นมาในความคิด และผมก็จำได้ทุกตัวอักษร คุณพร้อมแล้วที่จะจดได้เลย ก่อนถึงตัวคาถาให้เขียนตั้งนะโมสามจบ เรื่องตั้งนะโมสามจบก็มีที่มานะ เกิดที่สุสานไตรลักษณ์ของผมนี่เอง คุณอยากฟังไหมล่ะ อยากฟังครับ หลวงพ่อกรุณาเล่าให้ผมฟังเพื่อประดับความรู้ด้วยเถิดครับ แต่ถึงคุณไม่อยากฟังผมก็ต้องเล่าเพราะคุณต้องมีหน้าที่สอนญาติโยมเขา ส่วนผมเลิกสอนแล้วสังขารไม่อำนวยหนึ่งอีกอย่างหนึ่งคนสมัยนี้เขาไม่ต้องการเรียนรู้ ไม่สนใจเรื่องการพัฒนาตน สิ่งที่เขาสนใจคือวัตถุ เขาอยากได้วัตถุ ไม่อยากได้ธรรมะ สมัยที่ผมยังแข็งแรง ผมเคยสอนนะ แต่เชื่อไหม คนที่มาน่ะเขามาขอหวยกัน มาขอเลขเด็ด ผมพูดอะไรออกไปเขาก็ตีเป็นตัวเลขหมด พากันไปเล่นหวยใต้ดิน บนดินบ้าง พอถูกก็เมาเอาว่าผมขลัง เลยยกโขยงกันมาใหญ่ ผมเห็นท่าจะไม่ดีก็เลยงดรับแขก แต่ถ้ามีคนมาขอธรรมะผมจะให้ ถ้าขอหวยไม่ให้ แล้วเกี่ยวข้องกับมโนอย่างไรครับ ท่านพระครูวกเข้าหาเรื่องเดิม คือมีนายอำเภอคนหนึ่งเขาพาลูกน้องมาถวายสังฆทาน แต่เขาไม่รู้เรื่องพิธีกรรมเลย คำกล่าวก็ไม่เป็น ผมจึงบอกเขาว่าให้ตั้งนะโมสามจบก่อนถวาย เขาก็ทำตาม เขาว่าอย่างไรคุณรู้ไหม หลวงพ่อเฉลยดีกว่าครับ เขาก็ว่านะโมนะโมนะโมสามจบจริงๆผมก็ขำทั้งสังเวชใจ ผู้นำไม่รู้เรื่องพิธีกรรมและจะนำเขาได้อย่างไร ผมว่าคนแบบนี้ในอำเภอ คนนี้ก็ยังมีอีกมากนะ มากมายมหาศาลเลยครับหลวงพ่อ ผมเป็นพยานได้ อย่างที่วัดของผมก็เหมือนกัน คนนี้เป็นอธิบดีครับ มาแบบเดียวกับในอำเภอเลย ผมบอกว่า นะโมสามจบเขาก็บอกนะโมนะโมนะโม ผมก็จดจำไว้ว่านี่คือข้อบกพร่องของพระสงฆ์ที่รู้แต่ จะรับแต่ไม่รู้จักจะให้ พระสงฆ์จะต้องให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่รู้จักรับอย่างเดียว ผมรู้ตระหนักในเรื่องนี้ดี ผมเลยถือโอกาสสอนอธิบดีเสียเลย ถ้าเขาจะโกรธ ก็ไม่มาวัดผมอีกเลย ผมก็ไม่สนใจ เพราะถ้าเราให้ของแท้แต่เขาไม่ยอมรับ อยากจะรับของปลอม ผมก็ต้องตามใจเขา และหลวงพ่อทำอย่างไรกับนายอำเภอคนนั้น ผมก็ทำอย่างที่คุณทำนั่นแหละคือสอนเขา แต่ในอำเภอนั้นเขามีทิฏฐิสูงเขาโกรธผม หาว่าฉีกหน้าเขา คนเราเราได้มีทิฏฐิก็จบกัน ผมก็เลยปล่อยเข้าไป ปลอบใจตัวเองว่ากัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม